โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ดีครับผมวันนี้ในเกม One Piece Thousand Storm กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาคุยกับการเรื่องการ์ดตัวละครนะครับ ว่าการ์ดตัวละครนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าให้ดูนะครับ ว่าการ์ดไอสมมุตินะ นี่การ์ดแบบนี้ครับผมการ์ดที่ไม่มี skill อ่ะ มันต่างกับการ์ดมี skill ยังไงนะครับ แล้วก็ การ์ดที่มันเป็นรูปแบบแบบนึงเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ มันจะได้เป็นตัวอย่างไปในตัวเลยนะฮะ นี่ครับผมแล้วการ์ดที่จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ นี่เป็นรูปแบบนี้แต่ละสีเนี่ย มันทำอะไรได้นะครับ แล้วมันคืออะไรนั่นเองนะครับผมและมันแตกต่างจากการ์ดธรรมดาหรือแตกต่างจากท่า skill อะไรยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะขอแยกแบบนี้นะครับผม อันนี้มันคือใบ stat นะครับ แล้วก็ใบกลุ่มสีก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเรามันเหมือนมันแยกไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ตัวละครก็จะมีประมาณ อยู่5สายนั่นเองนะครับผม ตามสีที่มันบอกเลยนะ ซึ่งสีที่มันบอกอะสมมุติเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเลยแล้วกันนะ จะบอกไปในตัวก็คือสมมุตินะ เป็น bullet ใช่ไหมทุกคน bullet เราก็ต้องหาสีม่วงนะครับ นี่ครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นสีม่วงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแบบ skill ธรรมดาของมันอะ ซึ่งการ์ดผมไม่ค่อยมีเห็นไหมเลยผมต้องใช้อย่างนี้เลยมันจะไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูนะครับ เนี่ยมันจะไม่ขึ้นสีเห็นไหม แต่ถ้าแบบว่ามันเป็นขึ้นสีแบบเนี้ย กลุ่มสีของมันอะมันจะขึ้นนะครับ เราต้องไปดูเดี๋ยวผมไปดูการ์ดที่มันจะขึ้นแบบเป็นสีให้ดูนะ คือวันลูฟี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่า มันจะแตกต่างกันยังไงนะฮะ นี่ครับผมเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มสีแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะมีสีออร่าขึ้นมา แล้วก็จะมีเห็นไหมไอ้แถบๆตรงเนี้ย แถบๆเพิ่ม stat เนี่ย เวล1ใช่ไหม ยิ่งเราเพิ่มเวลเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งได้นี่เยอะขนาดนะครับ stat เพิ่มนะครับ stat ของกลุ่มสีนะครับ ไม่ ถ้าเราเอาไปใช้กับสีอื่นมันไม่นับนะครับ ควรใช้สีตัวเองเท่านั้นนะ เห็นไหมทุกคน ไอ้การ์ดเนี้ย มันจะมีออร่าขึ้นปะ แต่การ์ดนี้จะไม่มีออร่าขึ้น เพราะว่าใช้กลุ่มสีเดียว ไม่ใช่กลุ่มสีเดียวกันไง เห็นไหม มันต้องเป็นกลุ่มสีเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้การ์ดผมไม่มีเลยก็ต้องใส่ไปก่อน โอเคครับผมนี่คืออยู่ในเว็บของเกมแล้วนะครับ อันนี้คือ เราจะมาบอกว่า นี่ครับผมเห็นไหมการ์ดจะมีเห็นไหมทุกคน มันจะมีอยู่3อย่างก็คือชนิดก็คือ เป็นสายที่มันที่ผมบอกไว้นะครับ มันจะมีอยู่5สายนะครับผม และสายนั้นๆก็จะแยกออกไปคือดาบ หมัด อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ไอ้การ์ดซีคือชื่อนะครับ แล้วก็การสั่งเคราะห์คือ พลังนะครับผม ซึ่งเนี่ยสมมุติแป๊บนึงนะ ผมจะหาให้แบบง่ายๆนะครับ เนี่ยอันนี้สมมติอันนี้คือการ์ด stack ใช่ไหมทุกคน การ์ด stack กับการ์ด stack กับการ์ดกลุ่มสีมันจะไม่ต่างกันเลยมันจะไม่ต่างกันนะครับ ที่ผมแนะนำนะคือใส่สำหรับผู้เล่นใหม่ใส่อย่างละ2 2ดีกว่านะครับ แต่ถ้าผมเรียกว่านะถ้าเราเล่นไปนานๆอ่ะเห็นเขาบอกกันว่าถ้าพลังจะเยอะๆเราต้องใช้ skill ulti ที่บวกเวลเยอะๆนะครับ แล้วก็ อัพให้เป็น8ดาวนะครับจะมีค่าพลังมากกว่าการ์ดกลุ่มสี และก็ การ์ดไอ้นี่ด้วยนะครับผมการ์ดแบบเนี้ยมันต่างกันเยอะเลยนะ เนี่ยสมมุติเนี่ยเห็นไหมไอ้สีฟ้านี่คือ ผมก็เข้าไปดูนะ ดูเห็นไหมมันจะมี HP บอกนะครับอันนี้คือจะแปลไทยให้เลยนะฮะ คือคุณสมบัติจะเท่ากับไอ้นี่เลยนะกลุ่มสีเป๊ะเลยนะ กับไอ้ค่าแบบเนี้ย ซึ่งเราสามารถอัพได้ด้วยนะครับผม แต่ผมไปรอแป๊บนึงนะ ก็นี่ครับผมมันจะเป็น stat แบบนี้เว้ยทุกคน อันนี้คือเดี๋ยวดูกดเข้าไปดูนะในการ์ดกลุ่มสีจะเป็นเงี้ย เห็นไหม และอันนี้คือเป็นเว็บที่จัดอันดับว่าการ์ดไหนที่พลังเยอะ นะครับผม เป็นอันนี้คือเรียงอันดับให้แล้วนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะที่มีคนส่งมาให้นั่นเองนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเรียงไว้เลยนะฮะเนี่ยดู อันนี้คือการ์ดที่เราได้ฟรีๆก็จะอยู่อันดับ7อะไรเงี้ย มันก็ไม่อยู่อันดับสูงมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ก็เอามาดูได้กันมาดูการตัดสินใจได้ว่า การ์ดอันนี้พวกนี้มันคืออะไรนะฮะ คือแนะนำว่าต้องใช้สีเดียวกันเท่านั้นนะ ถึงจะมีประโยชน์ คือจะมีการ์ด stack แล้วก็การ์ดกลุ่มสีนะครับ และไอ้ที่ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะอันนี้คือการเพิ่ม อัปเกรดให้มันเก่งขึ้นในกลุ่มสีนั้นๆนะครับควรใช้กับสีตัวเองเท่านั้น โอเคครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจกับคลิปนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ได้นะเพราะผมอาจจะพูดงงๆไปบ้างนะ โอเคครับผมบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.